อยู่ตรงไหน
ข้างหลังบ้านสุดเลยสังกะสีไปเมื่อกี้ผมเปิดไปดูมันนอนขดอยู่
อ๋อ
นั่นอยู่ที่สังกะสีฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาที่ใต้สังกะสี
โอเค
อ๋อนี่
เดี๋ยว
ตัวเท่าขา
ปิดไฟก่อน
สัตว์
นี่ไง
เบลเลอร์เลย
งานหยาบแบบนี้
เอาสังกะสีออกก่อนไง
เดี๋ยวผมขอตั้งสติไว้หนึ่ง
ไม่เราไงเอาสังกะสีออกไงก็หนีไม่ได้แล้วนี่
ใช่
ทางตันแล้ว
แมว
อ๋อมันกินแมว
หัวมันเจ็บอยู่นะ เมื่อกี้
โอ้ บาลักก้าเลยเฮีย
ตอนที่เปิดมามันกำลังไอ้นี่เหมือนรัดอยู่
ไม่ต้อง
มันกำลังมองมันกำลังจะพุ่งเลยวะไอ้เชี่ย ตัวโคตรใหญ่เลยสัตว์ออฟเข้ามาเหอะ ถ้าจะจับต้องเข้าแล้วแหละมันจะหนีแล้ว โอ้ยแม่เดี๋ยวไงก็หนีไม่ได้แล้วนี่ทางตันแล้ว
แมว
โอ้โห
รีบเชี่ยชิบหายแล้วรีบเคลียร์แล้วรีบเคลียร์แล้วรีบเคลียร์
ดึงไม่ได้
ดึงไม่ได้พอออกมาก่อน
สบายเลย
นั่นหางยังอยู่อยู่เลย
สบายเลย
นั่นหางยังอยู่อยู่เลย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
โอ้นู่นนู่น ข้างบน
อยู่บนนี้ นี่มันอยู่บนนี้ ซองนี้
ขึ้นฟ้าตอนนี้
โอ้ยภูเขา แม่อยู่เหมือนอินโด3ตัวนั่นเลย
เอ้ยออฟ
ไงเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นเองอะ
ใหญ่กว่า
สีตรงนี้เมื่อกี้
โอ้โหวันเริ่ม เปิดห้องพี่แล้วเปิดฝ้าเจอเลย โอ้ห้องพระนี่หว่า
ไอ้ฝ้ามันเห็นไหมวะพี่เห็น
เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้นี่ ต้องขวานอ่ะ ไม่ต้องเกิดน้องชาย
เดี๋ยวอันนี้ เที่ยวตรงนั้น
ไปหลังไปทางเจแปนอ่ะเจแปนอ่ะ
เฮ้ยเอ้า
ชานหยาบปั่นกูแก้ก่อนหาหินทุบไปก่อน โอเค
ตรงนั้นเรื่อยๆเลยตรงนั้นเรื่อยๆเลย
ปุ้งปุ้งปุ้ง
ไปเรื่อยๆเลย
ไปทางขวานู้นหน่อย
ลงแล้วลงแล้ว
เดี๋ยวขอใส่บ่วงก่อนไม่
ไม่อยู่
สุดแรงดึง
ลูกหัวมันอยู่นู้น
เดี๋ยว
จับไว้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 
ป้าเร็ว
นี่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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้าป้าป้า
คอมาหน่อยนะ
มันกำลังไปเลยแปะหาอยู่ฝั่งนี้มันไปหน้ามันไม่ถอย
บวงมา มันอยู่ทั้งตัวเลยตรงเนี้ย
ไม่รู้อ่ะกูเอาไม่ได้กูไม่กลับ พูดแล้วนะ
เออ
เห็นไหมบาน
เห็นแต่ไม่เห็นหัว
โอ้ไกลบาน
เอาเราอยู่
ลวงไอ้พอจับปุ๊บมันจะวกมา
น่ะมันไปทางนู้นแล้ว
ไม่ต้องให้นั่นหรอกให้มันมาให้หัวหน่อย
ใจเย็นใจเย็น ทีเดียวให้ทีเดียวให้ทีเดียวอย่าให้มันมาทางกูนะ เนี่ยมันวกกลับมาแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้
นี่ไงนี่เลื่อนไป
นี่เลยเอา
มากองพัง
นี่แหละ
เอาไอ้นั่นมาเกี่ยวอันนี้ออกดิ เดินหน้าไป
นู้นตอนนี้เจอตัวมันแล้ว
เดินหน้าไป ไป
โอ
นั่นโอเค
้
แต่ขอไอ้
เอางัดงัด
บวง
บวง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 ให้ผมหาหัวมันอยู่
ให้มันร่วงลงมา นั่นน่ะหัวมันอยู่นี่
ไม่ได้ผมกลัวไม่อยู่ ข้างๆนะโกตอนนี้แกนว่า
เอาดึงหางดึงหางล็อกดึงหางเร็ว
ก็ใส่บวง
ดึงหางดึงหาง ดึงเลยกระชากกระชากเลยลงมาลงมาหลังว่างหลังว่างถึงลงมาเลย
ออกออก
ให้มันตกมาก่อนเข้ามากัน
ออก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 มา
นี่ฝั่งเนี้ยดู
มาหนึ่งสองสาม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่หนึ่งสองสาม
นับ หนึ่งสอง
หัวอยู่ข้างนอกหัวอยู่
สาม หนึ่งสองสาม
โต๊ะใต้โต๊ะกลางโต๊ะนี่
เนี่ย
นี่กลางโต๊ะเรานี่
เข้าไปเข้าไป
ไม่เป็นไรปล่อยไปเลยคว่ำไปเลยโต๊ะน่ะ
โอเค
โอ้นี่ไอออฟหลักฐานเลยมึง
นั่นเดี๋ยวรอถังก่อน
ไปกับรถตู้แบบนี้เลยไม่ได้
ไม่ได้ยาวรถตู้อีก
ไม่ได้พี่ ยาว
จับกระสอบจับกระสอบ
อย่างนั้นแหละ
จับกระสอบไว้นะ
ครับครับ
เอายัดลงไปเต๋อ
เดี๋ยวจับมันอยู่นะโกจับหางนะ
ปล่อย ไล่ตามมาไล่ตามมา
ครับ
มันเดี๋ยวต้องลง
มันยกได้ไหม
บ่อย
ส่งไฟให้หน่อย
ส่องตรงหัว
บอก2 3ยกเลิกเลย
ไปพ่วง
ยกเลิกเลย
โอ้ย
ตอนนี้ก็จับได้ครับ
ต้องมาไง
ไฟฉายก็อยู่ไหนวะ
ไปได้เอา
ยังไม่ดับดีนะ
มันดับแล้วนั้น
อ๋อ
เคาะจนมันดับ